พูดกลัวจะไม่กลัวจะไม่ไม่ไม่ทันสถานการณ์
ครับ
จริงๆความดีความชั่วของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นนักการเมืองหรือไม่เป็นนักการเมืองมันทุกอาชีพแหละ
อืม
อาชีพทหารก็มีทหารดีทหารไม่ดี
อืม
นักการเมืองก็มีนักการเมืองดีและไม่ดีครูก็มีครูดีและไม่ดีฉะนั้นอย่ามาตั้งธงว่านักการเมืองแล้วมันจะต้องชั่วเพราะนักการเมืองที่ดีก็มีนักการเมืองที่ไม่ดีก็มีผมถามว่า
อืม อืม อืม
แล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันมันจะทุจริตคอร์รัปชันในนักการเมืองดูสถาบันพระจอมเกล้าที่เป็นนักการเมืองแต่คนไม่เงินหายไปพันกว่าล้านน่ะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นอย่ามาตั้งสมมุติฐานว่านักการเมืองเนี่ยมันไม่ดี
อ่า
ทุกอาชีพมันมีทั้งคนดีและคน
อ่า อ่า
ผมผมผมไม่ได้ว่านักการเมืองไม่ดีนะฮะ
ไม่ดีต้องอยู่ตรงนั้น อ่า
อืมอืม
ผมพูดเรื่องการบริหารประเทศ
อ่า
เมื่อมีพรรคหนึ่งขึ้นมาบริหารประเทศครองอำนาจ
อืม
ท่านก็หาวิธีการต่อยใต้เข็มขัด
อืม
ไม่เป็นตามตามระบอบประชาธิปไตย
อืม
บางอย่างที่ท่านไม่ดีท่านก็ไม่รับผิดชอบไม่ได้ว่าทุกคน
อืม อ่า
เพราะว่าบางคนนะครับใช้
อ่า
อย่างนั้นค่อยสบาย
คำว่าบางคน
ค่อยสบายใจ
อ่า
อ่า
ใช้บาง
หน่อย
อ่า
คนนะครับบางคนเนี่ยมันเห็นชัดเจนคุณทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าคุณชู้สาวคุณอะไรต่างๆอะไรต่างๆที่มันขัดคุณธรรมจริยธรรมที่จะดูแลประเทศชาติอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันต้องออกเลยครับ
อืม
ถ้าเป็นสวสส
ยุบสภาอย่างนี้คือความรับผิดชอบไหม
รับผิดชอบสิครับ
อ่ารับผิดชอบ
รับผิดชอบการยุบสภาเนี่ย
แล้วแต่งตั้งลูก
โดยสปิริตนะครับโดยสปิริตเหมือนที่ท่านวัชระพูด
อ่า อืม
ถ้าเป็นสปิริตอย่างเช่นนายกอภิสิทธิ์เนี่ย
อืม
ยุคนั้นน่ะที่เขายุบสภาเพราะว่าไม่ต้องมีประชาชนออกมาร้อง
อ่า
สมัยพลเอกชวลิตนี่คนออกมาร้องครับ
อืม
แต่น้อยมากน้อยมากมากัน
คนคนเป็นล้านครับ
อืม
คนเป็นล้านทุกสาขาอาชีพจะน้อยไม่น้อยเสียงประชาชนเสียงเดียวต้องมีอำนาจในการตัดสินใจ
อืม ถ้ายุบแล้วคนก็ยังออกมาขับเคลื่อนอยู่รับผิดชอบยังไงต่อฮะรับผิดชอบในการไปเลือกตั้งต่อจบไหมเอาจริงๆเพราะที่ผ่านมามาดูเหมือนกับมันไม่จบ
จริงๆแล้วมันจะจบ
อืม
แต่ถ้าคุณมีสามัญสำนึก
คือ
มีสปิริตในความเป็นนักการเมือง
เออ
ว่าโอเคนะ ในเหมือนในอดีตที่ผ่านมา รัฐบาลเมืองไทยเนี่ยน่ารักมากในอดีตที่ผ่านมาหลายๆนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับน่ารักมากฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบ
อืม
การทำงานของรัฐบาลว่าคุณทุจริตคอร์รัปชันไหมไม่ทุจริตก็ทำต่อไปต่อเนื่องจะอยู่สี่ปีก็ไม่เป็นไร
อืม
นะฮะ แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ
อืม
ปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยพวกผมสภาปฏิรูปถึงมานั่งคิดกันว่าหาระบบถ่วงดุลสิเหมือนนายกคนนอกเนี่ย คราวที่แล้วเกิดทางตันของการเมือง
อืม
เสนอนายกมาตราเจ็ดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้หมดเราเลยมานั่งคิดกันว่าทำอย่างไร
อืม นี่คือแบบที่จะต้องหาทางออก
แต่ยังไม่สรุปนะครับ
อ่า
ยังไม่สรุปเป็นเพียงแค่ขั้นเบื้องต้นก้าวแรก
อืม
พวกท่านก็ออกมาวิจารณ์กันไม่เอาไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆแล้วผมว่าไม่เห็นด้วยเสนอแนะสิครับ
อืม
อย่าเพิ่งต่อว่ากันเสนอแนะดีกว่า
อืม
เป็นสภาเสนอแนะรวมประชาธิปัตย์รวมชาติไทยรวมเพื่อไทยเป็นสภาเสนอแนะให้กับสปชเขานำไปพิจารณา
อืม อืม อืม
สปชส่วนหนึ่งก็โอเค
อืม
นะครับโอเครับมาเราได้มีความคิดหลายๆด้าน
ก็จะได้ไปปรับเปลี่ยนในอนาคต
เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ
อ่ะแต่
ครับ
เรามีขั้นตอน
อ่ะเชิญเชิญ
ขอขอนิดครับขอประเด็นนี้ที่นักการเมืองรับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบโอเคมีทั้งรับผิดชอบและไม่รับผิดชอบแต่ผมถามว่าสนชที่เคยชี้หน้าด่าผู้แทนว่าสภาผัวสภาเมียแล้วแต่งตั้งบางทีเมียเป็นสามตำแหน่ง
อ่ะ อืม
บางคนก็เมียเป็นลูกเป็นน้องเป็นเป็นสภาพี่สภาน้องอยู่ในสนชเนี่ยแล้วรับผิดชอบแล้วยัง
อืมอืม อืม เขาออกหมดแล้วตอนนี้ที่เขาบอก
ออกแล้วครับ
แล้วถามว่า
อ่ะ
ทำผิดแล้วเราขโมยทรัพย์สินเข้ามาขโมยตังค์เข้ามาแล้วเอาไปคืนแล้วจบจบเลยเหรอ
มันไม่มีกฎหมายรองรับ ไม่มีกฎหมายรองรับอ่ะถ้า
ลอง
คือ
ฟัง
นักการเมืองพูดว่ามันมีกฎหมายรองรับ
คือ
อ่า
คือ
ที่
อ่า
ผมไม่ใช่สนชนะฮะ
อ่า
อ่าใช่ฮะสนชก็ไม่อ่า
แต่ในกฎหมายเขาไม่ได้เขียนไว้ว่า
อ่า
เอาลูกเมียหรืออะไรต่างๆแต่คราวนี้เขาแสดงสปิริตรับผิดชอบแล้ว
อืม
มันก็ควรให้เขาเดินต่อไปอย่าอย่าเอาความผิดเหมือนลักทรัพย์สิครับมันคนละกฎหมาย
อืม
แต่จะ
อืม
มีกฎหมายรองรับ
อย่างไรก็ตามถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่ถูกเปิดโปงมาในสาธารณะต่อสังคมรับผิดชอบไหม
ถ้ามันไม่มีกฎหมายรองรับไงอ่ะก็มันไม่มีกฎหมายหรอก
แสดงออกไหม ทีนี้อย่าไปเที่ยวว่าเพื่อนแล้วกฎหมายรองรับไหมที่มีสภาผัวเมียเพราะเมียเขาได้รับเลือกตั้งมันมีกฎหมายห้ามไหมล่ะ
อ๋ออ่า
แล้วทำไมตำหนิเขาล่ะว่าเขาไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเพราะเขาก็ประชาชนเลือกมา
อืม อืมเอาทางนี้น่าจะตอบดีสุดให้ทางนี้ช่วยตอบหน่อยอ่ะทางนี้ตอบก่อนนะฮะอ่ะสภาผัวสภาเมียที่คาใจมากสมัยก่อน
คือถ้า
<laughs> เพราะอะไรฮะสสเสนอกฎหมายเข้าไปเมียรับรองอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด
ก็เพราะพรรคเพื่อไทย
อ่า
จะแก้รัฐธรรมนูญให้สว มาจาก ภรรยาของสสก็ได้
มาจากเลือกตั้งพูดใหม่
ถูกมาจากภรรยาของสสมาจาก
อืม
นะ
พ่อของสสก็ได้
ประชาชนเลือก
มาจากเมียของสสก็ได้
แล้วประชาธิปัตย์มีไหม
อืม
ไม่ไม่ใช่ครับเพราะว่าเป็นอย่างนี้คือต้องการเอาเครือญาติมาเป็น
อืม อืม
สภาโดยผ่านการเลือกตั้ง
อ่า
โดยอ้างการเลือกตั้งเนี่ยเป็นประชาธิปไตยแต่แท้ที่จริงแล้วกำหนดโดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรคนเดียว
แล้วจะไปบัตรพี่กับน้องเป็นสสมีไหม
คนคนเดียวจริงๆ
สมีศักดิ์เศษอภิชาติศักดิ์เศษพี่กับน้องไหม
ทักษิณคนเดียว เก้าสิบเก้าศพก็ทักษิณไปถาม
แล้วเทือก
อ่า
ทักษิณ
สุบรรณที่
พอก่อน
ดู
สุราษฎร์หมดหมดไหม
อ่ะพอพอพออ่ะหยุดตรงนี้ก่อนฮะหยุด
ทักษิณ
สุราษฎร์กันสามคนพี่น้องไหม
อ่ะ
ทักษิณจริงๆ
ไม่อ่ะไม่ฮะอ่ะตรงนี้ก่อนประเด็นคือสมมติอ่ะถ้าวันนี้ไอ้รูปแบบใหม่ที่กำลังจะเกิด
ไม่ใช่แต่ทักษิณสุราษฎร์แต่เทือกสุบรรณหมดแล้วทักษิณเคยมีชิน
อ่ะ
อ่า
วัตร
อ่ะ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 
เบรกก่อนเบรกก่อน
สามคนไหม
หยุดตรงนี้ก่อนฮะประเด็นก็คือว่าอ่ะหยุดฮะจบฮะตรงประเด็นก็คือว่ามันมีอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าสมมุติไอ้ชุดที่กำลังจะเกิดขึ้นเอาล่ะสปชจะต้องไปนั่งอยู่ในสภาปฏิรูปที่เขาเรียกการขับเคลื่อนประเทศอะไรนะฮะ
เอาไม่มีได้ไงในเชียงใหม่ไง ครับ
ถ้ามั่นใจว่าประชาชนเลือกตัวเองมาแล้วบอกว่าประชาชนคือใหญ่ที่สุดเลือกพวกคุณมาแล้ว กลัวอะไรฮะถ้าจะมีชุดที่จะเข้ามาคอยตรวจสอบกลัวอะไร
ต้องมาจากประชาชนคนที่ตรวจสอบคนที่มาจากประชาชนมันต้องมีลักษณะที่เรียกว่าเพราะต้นน้ำของระบบประชาธิปไตยเนี่ยคือประชาชน
อืม อืม
ถ้าหากว่าคนเหล่านั้นได้ยึดโยงกับประชาชน ก็เป็นเรื่องที่สมควรเป็นอย่างยิ่งเพราะหลักการการปกครองประเทศในระบบประชาธิปไตยมาตราสามเขียนไว้ชัดเกือบทุกฉบับ
อืม อืม อื
อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
อ่ะ ทำไมต้องกลัวอ่ะ
ขอนิดหนึ่ง อำนาจบริหารอำนาจตุลาการอำนาจนิติบัญญัติทั้งสามอำนาจนี้คืออำนาจอธิปไตยต้องยึดโยงกับประชาชน
ครับ อ่า อ่ะทำไมต้องกังวลขนาดนั้นนะฮะถ้าประชาชนเลือกมาแล้วทำไม
คือผมผม ไม่ไม่ได้กังวลฮะคือถ้าจะมีสภาขับเคลื่อนเพื่อการปฏิรูปประเทศนะครับ
เออ ครับ
ก็ต้องเขียนให้ชัดเจน
อืม
และมีเหตุมีผลมากกว่านี้แต่ถ้าท่านบอกว่าจะไปควบคุมการเดินของรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยคนควบคุมก็คือศาลรัฐธรรมนูญควบคุมอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ถ้าผิดรัฐธรรมนูญเนี่ยยื่นศาลรัฐธรรมนูญครับ
อืมสุดท้ายเอาแหละได้ฟังโมเดลทั้งหมดแล้ว
คือ ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
อืม
ผมได้มองต่างมุมได้หลายเรื่อง
ครับ
เพราะว่าผมก็จะนำหลายๆข้อที่ท่านวัชระท่านวิภูแถลงพูดออกมาเนี่ยผมไม่อยากให้ใช้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือเอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้ง
อืม ครับ
ผมต้องการโอเคประชาชนเป็นใหญ่แน่นอนครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้พี่จำไว้เลยนะครับว่า พวกเราจะมีสภาพลเมืองหรือสมัชชาพลเมืองเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าระดับประเทศหรือระดับท้องถิ่น กรรมาธิการสิบแปดด้านเราคุยเรื่องนี้กันทุกด้าน
อืม
ว่าประชาชนต้องเป็นใหญ่แน่นอนต้องเข้ามาคอยตรวจสอบคอยควบคุมเพียงแต่ว่ารูปแบบจะออกมายังไงสาขาอาชีพยังไงเท่านั้นเองครับแต่บางอย่างเนี่ย
อืม
การระบบประชาธิปไตยเนี่ยที่มันสมบูรณ์แบบเราลอกเลียนมาจากอังกฤษสมมตินะฮะเราลอกเลียนมาจากหลายประเทศเพียงแต่ว่าการสมบูรณ์แบบแล้วมันเกิดวิกฤตเกิดปัญหา เราจะอยู่เอาทำไมล่ะคำว่าประชาธิปไตย
อืม อืม
ถ้าเกิดมันเกิดวิกฤต อย่างที่ผ่านๆมาต้องยอมรับว่าเกิดวิกฤตมีทั้งล้มตายมีทั้งทุกอย่างเกิดขึ้นทุจริตคอร์รัปชันทุกอย่างมากมายเราลองถึงจะถอยหลังแต่เพื่อเดินหน้าไปข้างหน้าที่ประเทศชาติรุ่งเรืองนะครับประชาชนมีความสุขประเทศชาติเจริญผมก็ยอมถอยครับถ้าจะถอยแล้วเดินไปข้างหน้าที่มันเจริญขึ้น
อืม ครับ อืม อืม
นะครับเราต้องคิดอย่างนี้ครับให้คิดเพื่อประเทศชาติ
อืม อืม
ให้คิดเพื่อประชาชนผมนี่เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงร้อยปีไหมผมมีโอกาสมานั่งร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยภูมิใจมากผมต้องทำให้ดีที่สุด
อืม อืม
ผมต้องทำเพื่อประเทศชาติผมไม่เห็นแก่อาจารย์บวรศักดิ์ผมไม่เห็นแก่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาผมไม่เห็นแก่ใคร
อืม อืม
ผมเห็นแก่ประเทศชาติไว้ก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่ผมมาคุยตรงนี้นี่คือความคิดส่วนตัว
อืม อ่า
ไม่ใช่มติของสภาปฏิรูป
ครับ
นะครับความคิดผมเป็นอย่างนี้การมองต่างมุมเนี่ยไม่ไม่เรื่องเสียหายครับ
อืม
มันเป็นเรื่องดีแต่เราไม่แตกแยก
อืม
คนไทยต้องสามัคคีไว้ครับปรองดองไว้ผมมั่นใจว่าถ้าพวกเราถอยหลังคนละก้าวแล้วเดินไปข้างหน้าคิดช้าๆเอาเหตุเอาผลว่ากันนะครับ
อืม อืม
แล้วแต่ละพรรคแต่ละเพื่อนมานั่งคุยกัน ขออย่างเดียวครับอย่าเอาความคิดส่วนตัวเอาอำนาจและผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้เนี่ยมา
อืม ครับ
ครับให้ทำตัวเหมือนพระครับนักการเมือง
คือ
ทำตัวเหมือนพระพระบิณฑบาต
อืม
เขาใส่บาตรเท่าไหร่ก็ฉันเท่านั้น ไม่ใช่ไปเรียกร้องว่าอยากจะฉันนั่นฉันนี่
อืม
นึกออกไหมฮะกรุณาทำตัวเป็นพระรักษาศีลห้าศีลแปด
อืม
นะครับมีความความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ในตัวผมคิดอย่างนี้นะครับ
ครับ
ณปัจจุบันเพราะฉะนั้นผมอยากฝากตรงนี้ไว้ว่า
อืม อืม
ถอยถ้าถอยเพื่อเดินไปข้างหน้าต้องถอยครับ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเดินไปข้างหน้าแล้วมันสะดุดต้องหาวิธีแก้
อืม
ณปัจจุบันสภาปฏิรูปกำลังแก้อยู่ครับ
อืม
เราอย่าให้ร้ายใครเราเราอย่ากล่าวหาใคร
ครับ
เพราะเรื่องเก่าไม่ต้องพูดถึง
อืม
เราพูดเรื่องใหม่ๆว่าเราเอาเรื่องเก่ามาเป็นบทเรียนและเรามาแก้ไขสิ่งที่พวกผมกำลังทำณปัจจุบัน
อืม อ่าครับ
ครับผม
ถอยได้ไหมฮะจริงๆแล้วถอยแล้วพักเรื่องเก่าไว้แล้วเดินไปข้างหน้า
ครับ ถอยยังไงผมยังไม่เข้าใจผมเข้าใจว่าทุกวันนี้ผมเชื่อมั่นของผมนะ
อืม
ว่าไม่มีระบบการปกครองใดที่มันสอดคล้องกับสัญชาตญาณของมนุษย์มากเท่ากับการปกครองในระบบประชาธิปไตยผมก็บอกอยู่ไงว่าอำนาจเก็บไว้ที่ใครก็ไม่ปลอดภัยเท่ากับเท่ากับเก็บไว้ที่ประชาชน
อืม อืม อืม
ฉะนั้นวันนี้ผมว่าเมื่อมีปัญหาประชาธิปไตยเป็นทั้งวิธีการและเป็นทั้งเป้าหมาย
อืม ครับ
ฉะนั้นการแก้ปัญหาก็แก้ปัญหาในวิธีการที่เป็นประชาธิปไตย
อืม
เป้าหมายก็เราเดินไปสู่การเป็นประชาธิปไตยต้องตอบโจทย์อำนาจที่ได้เป็นของประชาชน
อืม แต่ยอมรับไหมว่าที่ผ่านมากระบวนการที่มันเกิดขึ้นมันก็นำมาสู่ปัญหาและก็วิกฤตจนกระทั่งต้องมาออกรูปแบบกันใหม่
ต้องตอบโจทย์เสรีภาพของประชาชน วิกฤตและปัญหาเหล่านั้นผมถามว่ามันเกิดมาจากระบบประชาธิปไตยเหรอเหตุการณ์สิบสี่ตุลาคมหนึ่งหกที่ฆ่ากันตายกลางเมืองมันประชาธิปไตยเหรอหกตุลาหนึ่งเก้ามันประชาธิปไตยเหรอ
อืมอืม อืม อืม อ่ะ เดี๋ยวมันก็วนกลับมาเกิดก็เพราะนักการเมืองเกิดเพราะกลุ่มต่างๆอีกเดี๋ยวมันก็จะไม่จบถ้าอย่างนั้นไอ้รูปแบบใหม่ที่กำลังจะออกมาถอยหลังแล้วเปิดใจกว้างแล้วลองเรียนรู้ลองเดินไปก่อน
น่า
ได้ไหม
ได้แต่ว่าต้องยึดโยงกับประชาชนอย่าเท้ามันลอยขึ้นมาจนไม่ได้เหยียบอยู่กับดิน
อืม อืมทางนี้ก็มักจะบอกว่าไม่ยึดโยงกับประชาชนแต่ทางนี้ก็บอกก็เนี่ยกำลังจะออกแบบให้มันยึดโยงกับประชาชนแล้วเมื่อไหร่เจอ
ถ้าเมื่อไรก็อ่า ถ้าอย่างนั้น
อ่านอ่าน
กันได้
ถ้า
ให้ครบทุก
ล่ะอ่ะ
อย่างนั้นผมก็
มาตราก่อนครับ
อ่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยเพราะได้คุย
ดูให้ ดูให้จบก่อน
อ่า
นอกรอบกับท่านเกรียงไกรผม
ยังมีเวลาแก้ไข
อ่า
ก็นับถืออยู่เลื่อมใสอยู่แ
ครับ ครับ
อ่า
ต่จะอย่างไรก็ตามผมยังเชื่อมั่นของผมอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ว่าเราต้องใช้วิธีการที่เป็นประชาธิปไตยและอย่ามองข้ามหัวประชาชนไป
อ่า
ความเสมอภาคของพลเมืองต้องคงอยู่
อ่ะเชิญฮะคุณวัชระเชิญครับ
ครับ
ยอมถอยยอม
รัฐธรรมนูญ
ถอยสักนิดนึงเพื่อให้ประเทศมันเดินหน้าต่อ
คือในส่วนตัวผมนะครับผมไม่ขัดข้องจะเขียนกติกาอย่างไร
อืม อืม
แต่ผมกราบเรียนยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ต้องฟังเสียงของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
อืม
ว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่ จะมีประชามติหรือไม่เนี่ยก็ยังไม่รู้เพราะในรัฐธรรมนูญชั่วคราวไม่ได้เขียนเอาไว้
อืม ครับ
แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถที่จะใช้มาตรา สี่สิบสี่
อืม
สั่งให้มีประชามติได้แต่ท่านจะทำหรือไม่
อืม อืม
และผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่ท่านสมาชิกสปช กำลัง วิพากษ์วิจารณ์และกรรมการยกร่างกำลังร่างอยู่ในขณะนี้จะไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายของประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ
อ่า ผมขอสุดท้ายจริงๆนะฮะกำลังถามหาประชามติที่ทุกคนพูดถึงสปชจริงอยากให้มีประชามติไหม
อยากให้มีครับ
อยากให้มีแต่ถ้าเกิดล้มขึ้นมาสมมุติประชามติแล้วมันไม่ผ่านก็มีอันเป็นไปถูกไหมฮะสปชกรรมาธิการยกร่างไปหมด
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
รัฐบาลก็ต้องอยู่ต่อเพื่อบริหาร
ครับ ใช่ครับ
กังวลตรงนี้ไหม
ผมไม่กังวลฮะคือ
ให้ประชาชนตัดสิน
ใช่ประชาชนตัดสิน
อืม
ประชาชนตัดสินดีที่สุดครับทุกเรื่องเราอยากให้ประชาชนเป็นคนตัดสินเหมือนที่เราคิดสภาพลเมือง
อืม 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 อืม
สมัชชาพลเมืองหรือเราจะเรียกรูปแบบอะไรก็ช่าง
อืม ครับ
ทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น
อืม
เราคิดแบบนี้หมดฮะผมเป็นนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยด้วย
อืม ครับ
เราก็คิดว่าอ้าวในเมื่อมองว่าท้องถิ่นไม่ดีบางเรื่องหรือหลายๆเรื่องเอาสภาพลเมืองมาควบคุมมาดูซิมาอีกสภาหนึ่ง
อืม อืม อืม
เราก็ไม่ขัดข้องครับท้องถิ่นทั้งประเทศตอบรับหมด
อืม อืม ถ้าฟังอย่างนี้คือถ้าสุดท้ายจริงรัฐธรรมนูญนี้จะต้องประชามติสปชเห็นด้วย
เห็นด้วยครับ
จะล้มหรือไม่ล้มประชาชนจะเอาหรือไม่เอาไม่รู้แหละแต่โยนต้องให้ประชาชน
ครับ ครับเราเห็นด้วยครับ
อ่ะ คุณวิบูลย์แถลง
ทีนี้ประชามติเนี่ยต้องถามว่าประชามติถามประชาชนว่ายังไง
อืม
ต้องอย่าถามว่าเอาหรือไม่เอาสองห้าห้าเจ็ดเพราะประชาชนจะรู้สึกว่าถ้าไม่เอาสองห้าห้าเจ็ดแล้วจะเอาอะไรมาให้เขาฉะนั้นต้องถามให้ชัดเลยถ้าเป็นผมนะ
อืม อืม อืม
ต้องถามว่าจะเอาสองห้าสี่ศูนย์จะเอาสองห้าห้าศูนย์หรือจะเอาสองห้าห้าเจ็ด
อืม
ให้สามเลยแต่ถ้าถามว่าเอาหรือไม่เอาสองห้าห้าเจ็ดประชาชนเฮ้ยเอาไปก่อนถ้าไม่เอาแล้วก็เอาสิ่งที่เลวมาให้
อืม ก็ของเก่ามัน อ่า อ้าว เมื่อกี้ก็บอกว่าให้โยนไปที่ประชาชน
หนักกว่านี้อีก
อำนาจต้องเป็นของประชาชนปลอดภัยที่สุดคือของประชาชน
อ่า
พอคราวนี้จะให้ถามประชาชนบอกเอาไม่เอาอีกแล้ว เอามันยังไงเอา
เอาไงแต่ว่าการตั้งคำถามของคุณถ้าไม่เอาห้าเจ็ดเอาอะไรคุณต้องถามเขาแต่สองห้าห้าศูนย์เห็นไหมให้เอาเถอะเดี๋ยวก็รับรับไปก่อนค่อยแก้แล้วแก้ได้ไหมล่ะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่า
สองห้าห้าศูนย์ถามว่าเอาหรือไม่เอาประชาชนต้องเอาก่อนเพราะถ้าไม่เอาสองห้าห้าศูนย์อาจจะเอาสิ่งที่เลวร้ายกว่าสองห้าห้าศูนย์ให้เขาอีก
อ๋อ อ่า
ฉะนั้นผมอยากให้การถามประชามติครั้งนี้
อ่า
ถามว่า เอาห้าเจ็ดหรือเอาฉบับอื่นระบุมาเลย
อ๋อ อ่ะ เชิญฮะ คุณวัชระ
คือท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านอาจารย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านให้สัมภาษณ์ชัดเจนแล้วครับว่าท่านเห็นด้วยกับการที่จะต้องมีประชามติ
ครับ อืม ประชามติ อืม
ผมในฐานะลูกพรรคผมก็ต้องเห็นด้วยกับท่านหัวหน้าพรรคและโดยส่วนตัวผมก็เห็นด้วยกับการที่มีประชามติ
อืม อืม
และคงไม่ต้องไปถามมากความครับ
ครับ
ก็ต้องถามเลยครับว่าเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับที่ร่างมาหรือไม่
อืม ถามแค่นั้นพอ
มีมีมีข้อเดียวครับ
เออ
yes หรือว่า no
เออ
เท่านี้เท่านั้น
ไม่ต้องไปนั่งเทียบเคียงฉบับอื่นต่างกันจากนี้
ครับเพราะว่า
นี่นี่นี่ขอนิดหนึ่ง
เพราะว่าที่ที่ผ่าน
อ่าอ่า
เขาไม่ได้
มา
อ่า
ติดตามหัวหน้าพรรคเขาหัวหน้าพรรคเขาเพิ่งเพิ่งออกรายการทีวีเมื่อคืนวานเนี่ยบอกว่าให้ไปทำประชามติว่าจะเอาสองห้าห้าเจ็ดหรือสองห้าห้าศูนย์มาพูดชัดเลยเขาบอกว่าอย่าอย่าอย่าเอาห้าเจ็ดหรือไม่เอาแสดงว่าเขายังไม่ได้ไม่ได้ตามเลยหัวหน้าพรรคเขาพูดยังไงเนี่ย
อ่า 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 อ่าแต่อันนี้ส่วนตัวเขาอ่ะ
นะ
อ่ะ
ขอบคุณที่อธิบายแทนผม แต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่ท่านหัวหน้าผมเนี่ยได้เสนอ
อ่า อืม
ให้มีประชามติเนี่ยเป็นทิศทางที่ถูกต้องแล้วแต่ว่าคสช.จะเอาหรือไม่
อืม อืม
ใช่ไหมครับเพราะอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และให้ชัดเจนเลยครับว่าเอารัฐธรรมนูญฉบับปีห้าเจ็ดหรือไม่
อืม
ซึ่งกำลังจะร่างอยู่ในวันนี้ซึ่งวันพรุ่งนี้ท่านอาจารย์บวรศักดิ์จะแถลงแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่ารายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรแต่ถ้ารัฐ
ครับ อืม อืม